เรามาเก็บขยะไปขาย ก่อนที่เราจะโดนไล่ออก สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไปเก็บขยะให้ได้เงิน
เราไปเส้นอื่นกันดีกว่าเนาะ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะนำเอง กระโดดไม่ได้
อุ้ยสลับ
เออ
ออฟโก้ไอ้เหี้ย โอ้ยกูไม่น่ายิงมันเลย โอ้โอ้
เขาไม่น่าจะรอด